มนุษย์7จำพวก มนุษย์ทั้งหลายมี7จำพวก มนุษย์มี7อย่าง มีอะไรบ้าง 1. มนุษย์สติรฉาโน ทำไมจึงว่า มนุษย์สติรฉาโน ก็คือพวกนี้ร่างกายเป็นมนุษย์ หัวใจเป็นสัตว์เดรัจฉาน คือมันขี้เกียจขี้คร้าน รับอาหารแล้วก็ไปนอน ไม่รู้จักการกราบ ไม่รู้จักการไหว้ ไม่รู้จักการรักษาศีลภาวนา ไม่รู้จักการทำบุญให้ทานอะไร เหมือนกับสัตว์เดรัจฉาน มนุษย์เช่นนี้แหละ ตายไปก็เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ดูเอา พิจารณาเอา ร่างกายเป็นมนุษย์ แต่หัวใจเป็นสัตว์เดรัจฉาน 2. มนุษย์สเปโต ร่างกายเป็นมนุษย์ แต่หัวใจเป็นเปรต มันมีแต่โมโหโทโส อยากฆ่าอยากฟัน ความทะเยอทะยานดิ้นรน มีพยาบาทอาฆาตจองเวร ใจมันมีอาฆาต นี่แหละมนุษย์สเปโต ร่างกายเป็นมนุษย์ เมื่อดับขันไปแล้วก็ไปเป็นเปรต 3. มนุษย์สนิระเย คือพวกนี้ร่างกายเป็นมนุษย์ หัวใจเป็นนรก หัวใจเป็นนรกคือมันมืด มันกลุ้มอกกลุ้มใจ ให้ทุกข์ให้ร้อน ดูเอา นั่นแหละนรก ดับขันไปแล้วก็ไปนรก ได้รับความทุกข์ยากลำบากรำคาญ นี่มนุษย์เช่นนี้ ทีนี้ถ้าไม่ไปเป็นอย่างนั้น เกิดเป็นมนุษย์ ก็เป็นมนุษย์ที่ต่ำช้า หัวใจต่ำช้า อย่างอธิบายมาแล้ว ต่ำช้ายังไง เป็นบ้าเสียจริต หูหนวกตาบอด ปากพูดไม่เป็นภาษา กระจอกงอกง่อย ขี้ทูดกุดถัง ตกละกรรมลำบาก มนุษย์หัวใจเป็นอย่างนั้น ถ้าเกิดเป็นมนุษย์อีก ก็เป็นมนุษย์ที่ต่ำช้า ใจเราทุกคน ไม่ว่าพระ ไม่ว่าเณร ไม่ว่าผู้หญิง ไม่ว่าผู้ชาย อธิบายให้ฟัง ถ้ามันเป็นอย่างนั้น เราไม่ต้องการ ก็เลิกละเสีย ให้รู้จักดีรู้จักชั่ว รู้จักผิด รู้จักถูก รู้จักฟัง นี่อธิบายให้ฟัง 4. มนุสเทโว ร่างกายเป็นมนุษย์ หัวใจเป็นเทวธิดาเทวบุตร หัวใจมีทานมีศีล มีภาวนา รู้จักเคารพนอบน้อม รู้จักกราบ รู้จักไหว้ ใจมีหิริโอตตัปปะ ละอายบาป กลัวบาป ใจเบิกบาน ใจสว่างไสว ใจดี ดับขันธ์ก็ไปเป็นเทวบุตร เทวธิดา เรื่องก็เป็นอย่างนั้น 5. มนุสพรหมา ท้าวมหาพรหม นางมหาพรหม หัวใจเช่นใด มีพรหมวิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่ หัวใจว่างไม่มีอะไร เหมือนกับอากาศอย่างนั้นแหละ ว่างเปล่าหมด เหลือแต่อรูปจิต ดับขันไปเป็นพรหม ท้าวมหาพรหม นางมหาพรหม อยากรู้ก็ดูเอา ที่อยู่ของเราเป็นอย่างนี้ มนุษย์ทั้งหลาย 6. มนุสสอรหัตโต ร่างกายเป็นมนุษย์ หัวใจเป็นพระอรหันต์ คือละกิเลส ละตัณหา กิเลสคือใจเศร้าหมอง ตัณหาคือใจทะเยอทะยาน ดิ้นรนกระวนกระวาย ท่านละกิเลสตัณหา ราคะ โลภะ โทสะ โมหะ อวิชชา ตัณหาอุปาทาน ภพชาติ ละขาดในสันดาน ไม่มีสิ่งเหล่านี้ในจิตใจ เมื่อดับขันธ์ไปก็เข้าสู่นิพพาน ดับทุกข์ในวัฏสงสาร ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีก ก็เป็นแต่มนุษย์ ได้แต่มนุษย์ เราจึงมาฝึกหัดอบรม บ่มนิสัยของเรา เพ่งเล็งดู เราอย่าดูที่อื่น เรานั่งอยู่ก็นั่งดูใจของเรา ไม่ได้ดูดินฟ้าอากาศนะ ใจของเราเป็นอย่างไร เหมือนที่อธิบายให้ฟังไหมล่ะ มันไม่ดีตรงไหน ก็แก้ไขที่ตรงนั้น 7. มนุษย์พุทโธ ร่างกายเป็นมนุษย์ หัวใจเป็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เป็นมนุษย์เหมือนกับพวกเรานี้ ว่าเรื่องภพเรื่องชาติของท่าน บิดามารดาของท่านก็มี บุตรภรรยาของท่านก็มี ท่านเป็นมนุษย์เหมือนกับเรานี่แหละ แต่ท่านประพฤติปฏิบัติ ตรัสรู้ด้วยพระองค์ เป็นสยัมภู ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง ไม่มีบุคคลผู้ใดหรือใครแนะนำพร่ำสอน รู้ด้วยตนเองเป็นสยัมภู รู้แจ้งแทงตลอดหมด ซึ่งสารพัดไญยธรรมทั้งหลาย ไม่มีที่ปกปิดสัตว์ทั้งหลาย ตัวของท่าน บุพเพนิวาสานุสติญาณ ญาณความรู้ความเห็นในบุพชาติเบื้องหลัง เป็นอะไรอะไรมาท่านรู้หมด เรื่องมันเป็นอย่างนั้น จุตูปาตยญาณ จุติจากนี้ไปอยู่ในภพชาติใด ภพน้อยภพใหญ่ท่านรู้หมด คือเหมือนอธิบายให้ฟังนี้ อาสวัคยญาณ สิ้นจากภพจากชาติท่านก็รู้หมด เทศนาธรรมโดยหลวงปู่ฟั่นอาจาโร ณ วัดป่าอุดมสมพร จังหวัดสกลนคร เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2518 จากหนังสือ 108 ปี หลวงปู่ฟั่นอาจาโร ประวัติพระธรรมเทศนา และพระอภิธรรม สังคินีมาติกาบรรยาย